โอ้
โดนเหยื่อเรื่อง
เป็นไง เชื่อหวยเรืองสามสายพันธุ์ เรียบร้อยเป็นไงครับสุดยอดนี่ เชื่อหวยเรืองสามสายพันธุ์เอ้าดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยเอ้า ป่านี่ก็ยังไม่ได้ปลดเอ้า ไอตัวนั้น โอ้ย บิ๊กบิ๊ก อุ้ย โอ้โหดเกินยกดูลูก วางก่อนโอ้น้ำคืบเดียวนี่นะ ปีศาจไหม โอ้ยังไงยังไงก็สนุกแต่คนเดียวแหละเนาะ เดี๋ยวได้ยินเสียงอื้ออื้ออยู่นะ มาเอาดึงมาดึงมา ดึงมา ดึงมา ดึง ดึงอ้าว โอ้ย ใส่ได้ใส่ได้เดี๋ยว มันตักให้เดี๋ยวตักให้เอาเบ็ดวางไว้ เรียบร้อย ทีนี้เราจะขึ้นอย่างเดียวครับ ใช้เกียร์หนึ่งอย่างเดียวเลย <coughs> ระยะทางประมาณ5 โล ครับ เส้นทางนี้ ถ้าคนไม่ชำนาญขึ้นไม่ได้ครับ มันต้องเลี้ยงรอบ เกียร์หนึ่งต้องเลี้ยงรอบ เครื่องยนต์ให้ได้ ห้ามให้รอบตกถ้ารอบตกปุ๊บก็ต้องถอยหลังลงมาขึ้นใหม่ เนี่ยตรงเนี้ย คนกรุงเทพก็มาขึ้นไม่ได้ก็ตรงนี้นะ4 คันรวดเลย รถใหม่ๆทั้งนั้นเลย <laughs> คือขึ้นช้าแล้วก็ เหยียบคันเร่งแล้วก็มันฟรีขึ้นไม่ได้ รถเบา ขึ้นไม่ได้ รถต้องมีน้ำหนักกด เราจะมาขึ้น ตรงที่ เริ่มต้นตรงที่ชันๆไม่ได้เราต้องเร่งส่งมันขึ้นมา แล้วรักษารอบเครื่อง อันตรายมาก จะมีป้ายบอกตลอดเลย ถ้าคนไม่พร้อมรถไม่พร้อม ไม่ควรจะใช้เส้นทางนี้ ครับ ครับออกเดินทางไปตกปลากดแล้วครับ วันนี้เรือ2 ลำ เอาอะไร โอ้ยดู เอา มันใหญ่ขนาดไหนเอาไปคันออกไปข้างนอกเอาไปคันออกไปข้างนอก มาครับเดี๋ยว สวิงผมตักฮะ เอาไปคันออกไปข้างนอก โอ้ยเหยื่อสามสายพันธุ์ ครับ อึ๊บ เฮ้ย
ลากมาใส่เลยครับลากมาใส่เลย
ไขว่เลย โอ้
โดนเหยื่อเชื่อไอ้เรือง
เป็นไง เชื่อหวยเรืองสามสายพันธุ์ เรียบร้อยเป็นไงครับสุดยอดนี่ เชื่อหวยเรืองสามสายพันธุ์ กะไว้ประมาณเท่าไหร่
โลกว่า
โลกว่าเกือบ2โอเค ครับสวัสดีครับเพื่อนนักตกปลากดทุกท่านเราก็มาถึงหมายแล้ว หมายตกปลากดข้างบน กลางวันแล้วก็ตกสังขวาดเล่น ครับ มาลองเหยื่อตัวใหม่ เหยื่อเชื่อหวยเรืองสามสายพันธุ์ ครับ คัดเอาแต่สายพันธุ์ที่มัน กินจัดๆเรามารวมใน เหยื่อเดียวกัน ครับมาลองดูว่า วันนี้ จะ เด็ดขนาดไหน ครับ ก่อนอื่นก็มาเล่นสังขวาสรอก่อนฆ่าเวลา ครับดูหมายครับ ครับหมายก็จะเป็นอย่างเงี้ย ครับมีคนตก เหมือนเดิมครับ คนตกสังกวาด ฆ่าเวลา <laughs> หมายก็จะเป็นหมายน้ำแรงครับ แต่เราจะมาอาศัย น้ำที่มันเอื่อยๆครับ ตรงที่ คิดว่า ปลาคงจะมาพักครับนั่น เอาแล้ว <laughs> ครับ ปลาคงจะมาพักครับสังกวาดก็ ไซส์เล็กครับ ครับเดี๋ยวไซส์ใหญ่ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับมาเดี๋ยวลองดูกัน ยังไงเห็นตอดๆถึงหรือยังโอ้ย <laughs> เรียบร้อยไหมลองดูนะเรียบร้อยไหม อ้าว <laughs> มีคันตึงๆอ้าวปลาอะไรปลาอะไร โอ้ ปลากด สวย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  ครับ มาเข้ากระชังก่อน อ้าวยังไง เห็นตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับ โอ้ขึ้นมาแล้ว ครับ หลังจากที่ตกสังวาสรอนานละ ปรากฏเริ่มขึ้นมาแล้วครับมาลุยกันทีเนี้ย เริ่มมาแล้วครับปรากฏ พอเริ่มค่ำก็ เหยื่อไอเรืองก็ทำงานแล้ว อ้าวเข้ากระชังครับ เอายังไง ดึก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  โอ้นับแต้มเรื่อยๆครับ เริ่มมาแล้ว เรียบร้อย สุดยอดเลย กินดีมาก แรกนึกว่าสังขวัด กินเบาๆ ใส่กระชัง เอา ใต้ท้องเรือขนาดอยู่ใต้ท้องเรือนี่ ไม่ได้ดิ้นเลย ตกแบบเผาขนเลยเนี่ย มา ก็ช่างเลยครับใสสวย อะไรคุณ ฮะ ทำไมมันดังอิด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  ฮะ อะไร งานเข้าแล้ว เดี๋ยว โอ้ ฮะ โอ้ยเดี๋ยว ที่ตักเดี๋ยว โอ้ยงานเข้าแล้ว ตักไงก็ได้เอามาตักก่อน ตักไงก็ได้ขอมันตักได้ เอา ตักได้ไหมเอา เอางานเข้าแล้วอาจารย์บัตร แก้แค้นให้แล้วนะแก้แค้นให้แล้ว ครับโอ้ ว่าตัวนี้ไม่กล้าต่ำกว่า3 โลแล้วเนี่ยอาจารย์ ดูตัวคน <laughs> เชื่อหวยเรือง3สายพันธุ์น่ะเด็ดไหม <laughs> อุ้ยอะไร นะ เอาคนเดียว2 คันก็ตกลงไปเอ้า <laughs> ว้ายไซส์บิ๊กอยู่เอาคันนั้นเป็นไงเอาคันนั้นก็กินเอา มา โอ้ยว่าจะพักสักกำให้ตก2 หลังก็กิน2 หลังเลยเอา หมุนมาอีกเอา ใส่แบบไหนเอาอุ้ยมันวิ่งมาข้างหน้า โอ้ลู ขึ้นมา เอ้ยใครใหญ่กว่ากันวะเนี่ยเอา2 คันเนี่ยเอา พร้อมกัน2 หลัง เฮ้ยว่าจะพักไม่ได้พักเลยนี่ แป๊บเดียวก็ล่อซะแล้ว <laughs> เฮ้ยไซส์เป็นโลเหมือนกันนี่เนี่ย โอเคโอเค เอาขามืออีกแล้ว <laughs> เอา สุดยอดแล้วเอาเหยื่อเป็นไง3 สายพันธุ์นะ งานเข้าไหม3 สายพันธุ์นะ เอา งานเข้าไหมใหญ่ไหมไซส์ ฮะ โอ้ยเดี๋ยว เอา ตัก เดี๋ยว ตักให้ โอ้ย โอ้ย ตาย ดูหน้าชัดๆหน่อยสิ คนตกดูหน้าชัดๆหน่อยสิ เหนื่อยไหม ฮะ เหนื่อยไหม คนตักทำไมมันเหนื่อยหัวใจนี่ ฮะ ทำไมมันเหนื่อยแท้เปิดหน้าลอกเลย โอ้ยปวดแขนเลย เดี๋ยวเบาๆ โอ้ ยสามตัวซ้อนเลย เมื่อกี้ก็สองคันพร้อมกัน โอ้ยไม่ได้ นั่นเลยโอ้สุดยอด เอาอีกแล้ว ยังไม่ได้ผูกเรือเลยโยนเบ็ดลงไปทำไม ปลาอะไรกินนั่น อ้าว ปลากดมา เร็วเก็บ ยังไม่ได้ผูกกระชังเลยผูกกระชังก่อน โอ้ย บอกแล้วอย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยน เก็บของยังไม่ได้เก็บเลย เอาไม่มีปัญหาเอา ดังตึง เป็นไงปลาอะไร เอาปลากดใหญ่ปลากดใหญ่โอ้เอาลงก็กินเอาลงก็กิน มันอะไรกันนักกันหนานี่ เอา ใหญ่ไหม แป๊บเดียวกินโอ้ big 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 เดี๋ยว โอเค เอาดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยเอา ป่านี่ก็ยังไม่ได้ปลดเอา ไอตัวนั้น โอ้ย big big อุ้ย โอ้โหดเกินยกดูลูก วางก่อนวางก่อนไม่จะตกใส่ตีน วางก่อน เออ โอ้ยก็กินก็กินพร้อมกันเอา นี่ ใหญ่ไซส์ใหญ่โอ้ใหญ่เนี่ย เอาเดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อนปลดตัวนี้ก่อน อะไรอีกล่ะ โอ้ยท่าหมุนเอา มาแล้ว อันนี้ก็จะกิน มันจะกินก็กินพร้อมกันเลยนะ โอ้ยเหมาคนเดียวอีกแล้ว เอาน้ำคืบเดียวนี่นะ โอ้ย มาเพลิดเพลินแท้เนี่ย โอเคโอเคเอา ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมโอ้ย อะไรนี่ เอาหางกินก็มีอ้าวตึก โอ้เอา <laughs> ดูตัวดิ อะไร <laughs> ปีศาจไหม โอ้ยปีศาจอีกแล้วเอายก มันเลย ยกเลย ปีศาจอีกแล้ว <laughs> เทียบกับหน้าคนตกด้วย <laughs> ปีศาจอีกแล้ว ได้เยอะก็ทำได้เลยท่านี้ <laughs> ได้ปลาหลายตัวแล้วทำได้ เดี๋ยว เอาผ้าคลุมก่อน
โรงงานมาเอง
<coughs> เหยื่อโรงงานมาเอง เจ้าของโรงงานมาเองไม่ต้องกลัว <laughs> อ้าวโอ้ big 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 size big ครับเอาลงกระชัง เอาอะไรเอา มันใหญ่ขนาดไหน กระตุกแรงขนาดนั้นนะ ไม่มีโยกเลยเนาะ เอา ขาด ตัก เอาตัก โอ้ยลุ้นก็ลุ้นด้วยเอา พอ เห็นไหม เหยื่อสามสายพันธุ์คุ้ยกัน <laughs> กินไม่กินก็ดูเอาเองเถอะ เก็บก่อน ยังไงยังไงก็สนุกแต่คนเดียวแหละเนาะ เดี๋ยวได้ยินเสียงอื้ออื้ออยู่นั่นนะ มา เอา ไอ้เรื่องปลดปลาก็พอแล้ววันนี้ ไม่ต้องตกมันแล้ว จะลงเหยื่อจะลงเหยื่อก็ดึงจะลงเหยื่อก็ดึง เซ็งแล้วไอ้เรื่องนี่ เอาแล้ว เอาแล้วเหยื่อไอ้เรือง <laughs> งานเข้าไอ้เรืองแล้วโอ้ย เดี๋ยว ตักก่อนตักก่อนมันตัวใหญ่ ไม่ต้องตักเลย โอ้ แสดงว่า นั่นละมา โอเคปล่อยปล่อย โอ้ใส่ น่าจะเกือบโลเนี่ย โอเคโอเค อะไรคุณเสียงลอกอะไรออก โอ้วิ่งสวด นี่งานเข้าเลยโทฟี่ใหญ่แน่ งานเนี้ย เบาๆนะเบาๆ โอ้เราจะตัก โอ้คุณ ดู หมุนแทบจะไม่ได้เลย โทฟี่ใหญ่แน่ โอ้ ดู อยู่ไกลนู่น อีลอก ลั่นเลย ก็ดึงมาดึงมา ดึงมา ดึงมา ดึง ดึงอ้าว ปวดแขนเลย เดี๋ยว โอ้ย ใครกันแน่วะ ที่จะได้เป็นลูกหาบในงานเข้าเรา ดูหน้าตาคนดึง งานเข้าเรา ตัวนี้ตัดเงี้ยงเลยนะตัดเงี้ยงไว้น้อยนึงนะ เอาไว้ เป็น นั่นเดี๋ยวตัดเงี้ยงก่อน หักเงี้ยงไว้นิดนึง หักเงี้ยงไว้นิดนึง ครับ จะได้รู้ว่า ใครใหญ่ จะได้รู้ว่าใครใหญ่กว่ากัน ไหนอยากเห็นจะๆเลยเนี่ย เป็นยังไงโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยตัวนี้ก็กิน เอา โอ้ย คันเกือบตกน้ำผมอ่ะ โอ้ไปอีกแล้ว โอ้ยวันนี้ตัวยังใหญ่ เดี๋ยว งานเข้าผมแล้ว ทั้งถ่าย ทั้งดึง โอ้ย โอ้ย เอายังไงดีเนี่ย เอา โอ้ โอ้ตาย ทั้งถ่ายทั้งนั้น ทำไงนี่เห็นไหม เหยื่อ สามสายพันธุ์นะมันโหดขนาดนี้กิน ตายแล้วผมจะมีเพื่อน ชวนไปตกปลาไหมนี่ ครับเขา <laughs> จะไม่ให้ไปด้วยเลย
บ่ได้พกกับเมียไปเตยอะไร
อุ้ยทำไมเสียงโหดหัวใจคุณ ฮะ ทำไมเสียงโหดแท้ตัวใหญ่ไหม โอ้โห เอา เดี๋ยว ตักให้ เปิดหน้าล็อก โอ้ย ต่ออาจารย์เทพเลยนี่ ที่ว่าอาจารย์เทพดึงไม่ขึ้นนี่ จัดให้อาจารย์เทพอีกแล้วนะ ต่อเนี่ย ที่ว่าดึงไม่ขึ้นเนี่ย จัดให้ละ ไม่ต้องเป็นห่วง นู่นคนจัดดูหน้า ฮะดึงอีกแล้วเหรอ โอ้ โอ้สวยสวยสวยใสสวย ครับ มา โอเค โอ้คุมอะไรคุณ ฮะ ฮะคุมงัดอะไร ฮะ งัดอะไรของ ตัวใหญ่ไหมโอ้ใหญ่ด้วย นี่โอ้ย ใส่ได้ใส่ได้เดี๋ยว ต้องตักให้เดี๋ยวต้องตักให้ อย่าโหดอย่าโหดอย่าโหดเกิน โอ้ โอ้ โอ้ย ทำไมโหดแท้ ฮะ ทำไมโหดแท้ โอ้ ปล่อยปล่อย มา เดี๋ยวใส่นั่นละ เปิดหน้ารอบนี้ได้ เอาเข้ากับชันครับ โอ้ เหนื่อยเหมือนกันกับคน ตกเหมือนกันนะนี่ เหนื่อยไหมคนตกเหนื่อยไหมคนตักเหนื่อยนะนี่ เป็นไงปลากินตอนหลับเป็นไง เอา นอนหลับอยู่เอาเบ็ดวางไว้ เรียบร้อย ตาก็จะไม่ลืมแล้ว ปลากินตอนหลับเอาเปิดหน้าล็อกให้หน่อย โอ้สุดยอด เหยื่อ สุดยอดจริงๆเลย คนตกนอนหลับไปแล้ว เหลือแต่คนปลดปลาเอ้าเอาปลดปลาสักตัว นี่คนปลดปลาเอ้า สุดยอดแล้ว เหยื่อไอ้เรืองสามสายพันธุ์นี่ทั้งคืนเลยวันนี้ ครับ โอเคโอเค เอาอีกแล้วครับ คนตกหลับครับ เหลือแต่คนปลดปลาตก โอ้ย ใส่บิ๊กนะ ใส่บิ๊กนะ ครับ ใส่บิ๊กโอ้ เอา ใส่บิ๊กๆทั้งนั้นเลยครับ วันนี้ เอา ครับสุดยอดของเหยื่อแล้ว ไม่มีอะไรเท่านี้อีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว จุดเดียวตัวที่5แล้วครับเนี่ย เอา ครับไซส์เล็กลง ครับ เอา ที่เก่า ครับ ไซส์เล็กลงมานิดนึงครับ โอ้สุดยอดจริงๆเลยโอ้ ยังไงคุณ หมุนขึ้นมาได้ไหมเนี่ย ปลาอะไร ปลาสังขวาสโอ้มีไม่ใช่โอ้ย เอา เดี๋ยว อุ้ย มันไม่ได้ตักนั่นนี่มันจับยกใส่นะเนี่ย เหนื่อยนะ เหนื่อยไหม คนตกเหนื่อยไหม ไอ้คนตักนี่เหนื่อยนะตักทั้งคืนเลยเนี่ย <laughs> เนี่ย เอา ขนาดนี้ก็กินเหรอ ดวงอาทิตย์ออกนี่นะ เอา ถึงมาก็ซัดเลย <laughs> ดูดวงอาทิตย์อะ เปิดหน้าล็อกเปิดหน้าล็อก โอเค ไม่พอใส่แล้ววันนี้โอ้เป็นยังไงอยากรู้หรือยัง เหยื่อสามสายพันธุ์เป็นยังไง เหยื่อสามสายพันธุ์เป็นยังไง รู้หรือยังรู้พิสงมันหรือยัง <laughs> รู้พิสงมันหรือยัง มา รู้พิสงมันหรือยัง เดี๋ยว ปวดแขนเดี๋ยว จับดีๆกัน เป็นยังไง รู้พิสงหรือยังเหยื่อสามสายพันธุ์นี่ <laughs> โอ้ ทำไมมันกินติดต่อกันเลย <laughs> เห็นพิสงมันหรือยังบอกแล้วว่าอยากมาลอง อาจารย์บัตรลอง เมื่อวานนี่อาจารย์บัตรลองเป็นไง ติดใจเลย ครับ พูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เป็นไงจับไหม ทีเนี้ยลงกินลงกิน โอเคจับใส่กระชังครับ โอ้กระชังก็จะเต็ม ถังก็จะเต็มละเอาเก็บแต้มเรื่อยๆเอา <laughs> ผมว่าแล้วว่านี่คือฟองปรากฏนะนี่ ฟองนี่ จริงๆด้วย ครับมาเอามา โอเคแล้ว เป็นไงนี่ลำบากไหมทีเนี้ย เวลาที่เราตกนี่สนุกครับ เหยื่อเชื่อหวยเรือง3สายพันธุ์นี่ตกสนุก แต่เวลาครัวปลานี่ เป็นยังไงเวลาครัวปลา ครับ <laughs> ฮะลำบากไหม ครับ ตัวปลาอยู่ไหน ไหนคุณลุงมายืนดูตัวปลาดิ สังขวาสลองเอาสังขวาสตัว เอาสังขวาสตัวใหญ่หน่อยตัวเล็กมัน ก็อายเขา นี่เล็กสุดแล้วเหรอ หรือว่าใหญ่สุด อ้าวมาดูตัวปลากดหน่อย นะ มาดูตัวปลากดหน่อยมันเป็นยังไง ครับ เป็นไงสามสายพันธุ์เป็นไง เนี่ยตัวปลากดอะ เทียบกับ ขวดโค้กดู อะไร 1.25 ลิตรอ้าว ครับเทียบปลากด เอาแล้วนี่ครัวคนเดียวเลยเดินทีนี้ไม่ควร ด้วยแล้ว <laughs> ตักปลาก็เหนื่อยแล้ว ครับ โอเควันนี้ ได้1ถังครับ ได้ปลากด เหยื่อสูตรเชื่อหวยเรือง ครับ3สายพันธุ์ ครับ กินดีกว่า ตัวเก่าอีก ประมาณ หลายเท่าครับ นี่ คัดไซส์ด้วย แล้วก็จะตกสังขวาสเล่นๆตอนกลางวันก็พอได้ มาทอดกับน้ำพริกครับสังขวาส นี่เราเน้นปลากดเนี่ย ปลากดนี่ตัวใหญ่ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมาชั่งดูว่าเท่าไหร่